ค่ะสวัสดีวันนี้ก็จะมารีวิวยิงเลสิกนะคะ กับโรงพยาบาลลาดพร้าวนะคะ ครูแหม่มพักอยู่ที่อ่า ดับเบิลยู Residence นะคะ เก้าสิบสาม ซึ่งใกล้กับโรงพยาบาลมากเมื่อเช้าได้คิวมาตอนเจ็ดโมงครึ่งซึ่งก็ไปทำซักประวัติอะไรตึ๊ดๆก็เข้าไปนะคะ ที่โรงพยาบาลลาดพร้าวชั้น G ซักประวัติก่อนแล้วขึ้นไปชั้น สี่ นะคะ ก็ พอไปชั้น สี่ ปุ๊บยื่นใบปุ๊บเขาก็จะซักประวัติว่าสายตาสั้นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วสักพักหนึ่งก็จะไป วัดสายตาเหมือนวัดที่ร้านแว่นเลย แล้วก็วัดลมในตานะคะ แล้วก็ไปวัดสายตาว่า ไอ้ค่าอันนี้อ่านได้ไหมถนัดข้างขวาข้างซ้ายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วสักพักหนึ่งก็จะเข้าไป ฉีดเออหยอดยาขยายม่านตานะคะแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าไปพบกับหมอเอ๋ยนะคะ แล้วหมอเอ๋ยก็จะตรวจแบบอย่างละเอียดเลยนะคะ พอพอพบหมอเอ๋ยเสร็จแล้วก็จะ มาหยดตา หยดจำไม่ได้นะหยดน่าจะหยดหยดหยอดตาหดม่านตาแล้วก็ไปวัดสายตาเราอย่างละเอียดนะคะซึ่งครูแหม่มอะม่านตาโตแล้วก็ต้องหยด เอ่อยาหดม่านตานะคะ ประมาณ สองครั้งแหละประมาณเขาบอกว่า ครึ่งชั่วโมงอะถึงจะได้ผ่าตัดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ปล่อยลงมากินข้าวมันเก้าโมงนะคะ แล้วก็ขึ้นไปยิงประมาณตอนสิบโมง นะคะสิบโมงครึ่งนะคะ เข้าไปยิงเลสิกทุกคนมันจะบอกว่ามันไม่เจ็บเลยนะคะ ก็คือเขาก็จะให้ล้างหน้าก่อน แล้วก็จะใส่หมวกอะไรเงี้ย นะคะ ใส่ชุดให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไป นะคะ แล้วเขาก็จะครูแหม่มก็จะยิงข้างขวาก่อน แล้วก็ข้างซ้าย ตอนที่ยิงอ่ะก็คือมันจะมีแบบเครื่องมาถ่างตาใช่ไหม เออ แล้วก็จะแบบมีที่ติดเขาก็หมอหมอเขาก็จะเอาอะไรกาวติดขนตาข้างบนข้างล่าง แล้วเขาก็จะอธิบายการทำว่าอาค่ะ ตอนนี้นะคะถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ เออขั้นตอนแรกเขาก็จะแบบมีใบมีด มา ตึ๊ดผ่าตาเรา แต่ก่อนที่เราจะยิงอ่ะทุกคนเขาจะให้เขาจะ เอ่อหยอดยาชาตลอดนะคะ ก็คือจะไม่รู้สึกเจ็บนะตรงเนี้ย แล้วก็ทำข้างขวาปุ๊บแล้วก็ทำข้างซ้าย ข้างซ้าย ข้างซ้ายก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ แต่ข้างขวาจะนานนิดนึงเพราะว่าสายตามันเอียง เขาก็จะยิงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเหมือนมองไฟสีเขียวนะคะ แล้วก็มองแต่สีเขียวทุกคน นะคะ หมอเขาก็จะบอกตลอดว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่นะ ตอนนี้กำลัง เปิดตอนนี้กำลังยิงเลสิกนะตึ๊ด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 อ่าเสร็จแล้วค่ะแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีข้างข้างละไม่ถึงห้านาทีทุกคนเสร็จไวมากนะคะ แล้วคุณหมอก็ มันแบบมันชัดมากตอนที่แบบ ตอนที่มันเสร็จแล้วอะแล้วคุณหมอก็มามาตรวจสายตาอีกทีหนึ่งว่าอ๋อแผลยังแผลเป็นแบบนั้นแบบนี้เนาะเขาหมอคุณหมอก็อธิบายให้ฟัง แล้วเราก็มาใส่ที่ครอบอุลตร้าแมนทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวอีกทีนึง แต่ตอนนี้คือแบบ มันชัดมากทุกคน